วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบหลอดไฟ แอล อี ดี สองหลอดนี้ให้ทุกคนดูนะครับ วันนี้เป็นยี่ห้อ Sylvania นะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Philips นะครับสองหลอดเนี่ยขนาด เจ็ด วัตต์เท่ากันนะ ตัวนี้เป็น cool light สีมันจะออกสีขาวๆนะ ส่วนตัวนี้มันจะออกสีขาวเหลืองนิดๆนะครับ ตัวของ Philips จะมีอายุงานอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ชั่วโมงนะครับ ส่วน Sylvania หนึ่งหมื่นห้าพัน ชั่วโมงนะครับ ราคาตัวนี้ สามสิบ กว่าบาทนะครับ แต่ตัว Sylvania ตัวนี้ ยี่สิบ บาทนะครับ อันนี้คือผมซื้อเป็นโหลนะครับ แต่ถ้าซื้อทีละหลอดเนี่ยอาจจะแพงกว่านี้นะครับ แล้วเราก็ดึงออกเลยชิบ ด้านนี้เป็นหลอด Philips ด้านนี้เป็นหลอด Sylvania นะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วนะครับ หลอด Philips เนี่ยมันสว่างกว่านะครับ หลอด Philips แสงมันจะจ้ากว่า ส่วนหลอด Sylvania แสงสว่างมันจะน้อยกว่านะครับ หลอด Philips สีจะขาวกว่า หลอด Sylvania สีมันจะออกเหลืองนิดๆนะครับ อันนี้ในมุมมองส่วนตัวผมนะครับ ทุกคนดูแล้วคิดว่ายังไงครับ ขวา Philips สว่างกว่าไหม หรือว่าด้านซ้ายสว่างกว่า หรือว่ายังไงนะครับ แล้วใครชอบสีไหนมากกว่ากันนะครับ ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้นะครับ